วันนี้ อยากรับประทาน ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ไปซื้อกินไม่ สะใจก็ทำเองเลยครับผม ก็จะมีทั้งเส้นเล็ก บะหมี่ นะครับ แล้วก็มีเกี๊ยวด้วยแต่ยัง ไม่ได้ออกมานะครับนี่ครับ ไม่ยากครับหมูแดงนี่ทำเองเลยใช่ไหมที่รัก
ค่ะ
หมูแดงทำเองนี่ก็ทำมาหลายรอบแล้วเนาะ ก็เห็นพี่ซีทำอยู่แต่ก็ไม่รู้กรรมวิธีนะครับเพราะว่าไม่ได้ ดูจังหวะ ที่ แม่บ้านทำแต่ว่า มาทำมาหลายครั้งอร่อยนุ่มครับใช้ส่วนไหนที่รัก
อะไร
หมูแดง
แล้วแต่ชอบเลยค่ะสันคอนะอร่อยสุดแล้วอันนี้ไม่มีสันคอ
ครับผม เดี๋ยวใช้สันคอเพราะสันคอนุ่มนะครับนี่ครับผมเส้นเล็กนี่ระยะนิดนึง นี่ครับ
ไม่ใช่สันคอ
เน้นๆนี่กระเทียมเจียว
สันคอ
ครับผมทำก๋วยเตี๋ยวทานครับ